ครับตอนนี้ก็อยู่กับขั้นตอนครับการสอนมือ mix ใช้งานนะครับก็ มันเป็นระบบที่ยากเพราะว่าคันหนึ่งมันทั้งเล่นทั้งแห่เนาะมันก็เลยระบบที่ยาก เวลาเราจอดเล่นเนี่ยมันจะสาวสุดซัดสุดซัดเหมือนรถแห่มาได้เพราะว่าหนึ่งองค์ประกอบเป็นบ่ตู้อยู่หลังเขาทั้งหมดเลยเขาต้องมีการลดความซิบอย่างหอแหลมหน่อยนึงคือความกลัวกลางมันจะหายไปได้ในความซิบซับซิบซับเนี่ยกลางโด่งนะครับเมื่อคืนรถแห่เวลาแห่เนี่ยตู้ไปมันเสียงไม่ยังก็แบบพุ่งพัดดีกว่ากันประมาณเนี่ย โดยเฉพาะ matrix ผมก็แยกทั้งหมดแหละคือสมมติว่าเจอปัญหาไม้หอนเราต้องรู้ว่ามาหอนจากตู้ไหนนะครับคือเขามาแก้ matrix เขาไม่ได้ mix ไม้ได้ไม่ได้ mix ดนตรีไม้ครับไม่ได้ mix ไม้ เขามาแก้ matrix กับว่าสมมติในกลางลังจะมันหอนแหลมมันก็ดึงแหลมลงเลยนะครับเขาก็ต้องไปแก้ใน matrix ช่อง mix เลยเขาดึงแค่นี้ลงก็พอกลางข้างหมดกลางข้างตัวเนี้ยกลางยื่นเนี่ย ถ้ามันหอนเนี่ยก็ดึงแหลมลงเนี่ยครับดึงแหลมลงมันก็หายแล้วเขาไม่ต้องไปปรับยังไงเพราะว่าถ้าสาวเขาได้แล้วเนี่ย record ผ่านแล้วไม่ต้องเพชรอย่างเจ้าเพชรนี่ก็พอนี่เพชรในร่องนี่ก็พอครับนี่ปรับโทนนี่อย่างเดียว ไปครับทีนี้ก็จะพาไปชมบนดนตรีครับนี่มือ mix ก็จัดการไว้แล้วครับผมครับทีนี้จะพาไปชมข้างบนดนตรีครับว่า สิ่งที่เราเตรียมไว้ครับมันครบทุกอย่างไหมครับผมครับนี่ครับ ป่ะตอนนี้ก็มันก็เป็นระบบมอนิเตอร์เนาะอยู่บนรถในการ mix ก็จะยากนิดหน่อยเพราะว่ามันเข้าไมค์พร้อมเสียงมอนิเตอร์คือต่อไปเขาพัฒนามีเดียก็ mix เสียงง่ายขึ้นครับตอนนี้ทีนี้เสียงผมเตรียมให้ก็มอนิเตอร์4 aux คือ4 aux เนี่ยก็จะแยกทุกช่องดนตรีนะครับเสียงร้องหนุนครับเสียงร้องเนี่ยเจ้าอยากให้อะไรไปกวนมันคือดนตรีปล่อยได้แบบคอได้ครับ คือว่าต้องให้อย่างอื่นเด่นให้เสียงร้องเด่นอย่างเดียวข้างหน้า ดนตรีชิ้นอื่นเขาปล่อยเขาคอครับให้พอเขาร้องได้มันจะนี่ร้องได้ประมาณนี้ครับเนี่ยจักเนี่ยอันนี้เป็นตู้ของเบสเนี่ย เขาก็เน้นเนี่ยเน้นเสียงเบสอย่างเดียวเลย คืออย่างอื่นเขาปล่อยเขาได้แต่จะให้เด่นกว่าเบสประมาณนะครับถ้าเขายิ่งปล่อยใส่กันใส่กันใส่กันเนี่ย ขาดครับฟังไม่รู้ยังเพราะบอกเลยครับตู้มอนิเตอร์เนี่ยเปิดแรงกว่า PA เปิดแรงกว่า PA หลายเท่าปัญหาตู้มอนิเตอร์ขาด เก็บทุกคันเลยของรถแห่ครับเพราะว่าเปิดแรงกว่า PA นี่สำคัญเลย นี่จังๆผมแบ่ง aux ให้ทุก aux เนี่ยนักดนตรีก็ต้อง พยายามอย่าดันให้กันอ่ะ จากตู้ใบเดียวมือเบสบอขึ้นผมก็ต้องเร่งขึ้น เอาชีบอร์ดไปอย่างนี้เนี่ยก็ต้องบอกเร่งอ่ะเร่งตู้เดียวกันขึ้นนะครับเนี่ยให้ดอกลำโพงทำงานไม่ได้ตั้งคนตั้งเร่งให้กันนะเสียคือหนึ่งจุดต้องระวังกันดีครับเดี๋ยวดอกขาดสำหรับตัวแรมส่วนพวกอันนี้ก็จัดการในบนแล้วนะครับนี่จัดการในบนแล้วเสียบตามมากันเลยครับมันก็จะตรงกับร่อง mix ของเขาครับผมส่วนมือดูกองก็ลงเสียงให้บนแล้วได้เสียงที่ ว้าวโอ้โหมอนิเตอร์กองครับ <laughs> snare อยากบางอยู่นี่ snare ก็มีผลต่อเสียงออก PA เหมือนกัน มันอยากบางอยู่ครับบางนิดนึง
แล้วเปลี่ยนหนังใหม่พี่
ครับเนี่ยมันบางเวลาเคาะดูแล้วมันบางเวลาตีไปเนี่ยมันบางปุ๊บมันจะเข้าไม้แซกทะลุไปเลยครับนี่เป็นประมาณนั้นสำหรับชุดไมค์ snare เมื่อกี้นี่ไฟเบอร์คือเยอะป่ะครับนี่แผนกอันนี้แผนกเครื่องแผนกตีกลองครับต้องดู เดี๋ยวผมเร่งลองเหยียบดูครับ นะครับเนี่ยไฟเบอร์ยังไม่ครึ่งเลย เนี่ยครับนี่มือกลองก็ดู power ได้มือกลอง ไม่รู้นะครับ เล็กอีกเล็กอีกยังไม่แดงเลยใช่ไหม มอนิเตอร์ก็เป็นปัจจัยหลักที่สำคัญมากบนรถแห่นะครับถ้ามอนิเตอร์ไม่ได้นักดนตรีก็เล่นไม่มีเมโลดี้เล่นไม่มีอารมณ์เนาะอาจารย์เนาะเล่นแบบไม่รู้เรื่องจะเล่นยังไงอะถ้ามอนิเตอร์ไม่ได้อะนี่มอนิเตอร์ก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษสำหรับบนรถแห่ไม่ใช่ว่าเอาแต่หน้าตู้หลังตู้นักดนตรีเล่นไปไม่เป็นมอนิเตอร์ไม่ได้ อันนี้แค่จอเล่นเนี่ยมันจอเล่นมันจะทำง่ายแต่ถ้าแห่เนี่ยทุกคนเข้ามาในนี่ทั้งหมดต้องแบ่งสรรปันส่วนมือกีตาร์ไปข้างพุ่นนะครับแบ่งสรรปันส่วนนักร้องอายุข้างนอกเพราะว่าเนี่ยตอนเราแห่เวทีนี่มันขยับออกไปได้ครับเนี่ยนักร้องอยู่ข้างนอกแมนนักร้องที่ร้องเนี่ยอย่าให้เข้ามาข้างในถ้าเข้ามาปุ๊บไม่ต้องห่วงครับเข้าไม้วัดคือร้องปุ๊บเข้ามาได้ตอนเช้าร้องนะครับเปลี่ยนคนออกไปค่อยได้เพราะเวทีมันเปิดได้ครับเวลาอีกหนึ่งจุดที่ควรระวังในการร้องเครื่องดนตรีครับถือว่าโอ้โหใช้ดีหมดเนี่ยเห็นไหมถ้าต้นทางมันดีครับเขาไม่ได้ mix อย่างไรเห็นบอกเขา mix พอด10 นาทีแล้วเลยเขาไม่ได้ mix อะไรถ้าต้นทางมันดีในชีบอกก็ต้นทางดีหนามาแล้วเขาไม่ได้ไปปรับไปอย่างนั้นครับจังเบอร์เบสโอ้สุดยอดเลยเบอร์เบสเบสเบสโอ้โห เบสกับกลองถือว่าแน่นอนครับมอยดีไปน้ำกันได้นี่ก็คือเขามีเสียงง่ายแล้วถ้าเบสกับกลองไม่ไปน้ำกันเนี่ยกระเดี้ยงกับเบสไปน้ำกันเนี่ยผมบอกเลยว่าการมีเสียงยากมากถ้าคุมไว้ดีไม่ได้ป่ะทีนี้ก็โอเคครับลองไปฟังเสียงดูว่าเป็นยังไงมาครับอันนี้ก็ภาคภาษาลาวด้วยไทยด้วยนะครับผมครับ <laughs> ทั้งลาวทั้งไทยครับนักดนตรีที่นี่ถือว่ากับมาตรฐานครับเล่นสไตล์เพลงโคราชยกให้เลยครับผมครับมาตรฐานมากเลยครับนี่ก็ให้เขา test เสียงไปเรื่อยไปเรื่อยครับผมแต่ก็ผมคิดว่าจะเมาครับดูฝั่งนู้นครับ <laughs> ตั้งโต๊ะกินเหล้า <laughs> เหล้าออกมาเองครับผมเป็นถังครับผมแน่นอนมาก <laughs> ไปเราฟังเสียงครับผม
ไม่เห็นมีอะไรปิดเลย คิดถึงประคองน้องอยู่ตา พี่ คิดถึงประเนน้องอยู่ชายนา คิดถึงลางตาหน้ามองที่เมืองโคราชหัวใจจะขาดร้อนร้อ คิดถึงพยองที่ อยู่ระยอง คิดถึงสายทองที่ยาโส ธร คิดถึงน้องรักอยู่วัดระพี ไม่มีวันพอ จะหลับจะนอนก็ขอ หรือไทย
ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ